เพราะฉะนั้นการบายพาสเป็นผลมาจากการ diff ผลคูณ ส่วนการแทนตัวแปรเป็นผลมาจาก กฎลูกโซ่ อันนี้แค่แสดงให้ดูเฉยๆ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพ ก็จริงมันก็เห็นยาก คราวนี้เดี๋ยวเอาโจทย์ แทนตัวแปรง่ายๆก่อนแล้วกัน integrate sin root x dx เลื่อนแล้วนะ ไม่ทันยกมือไม่มี มีก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไร อ่ะโอเคขอบคุณครับ ทำไงอันนี้ สิ้นคิดมากก็แทนค่าไปเลย u เท่ากับ root x จริงๆมันเป็นวิธีที่ถูกต้อง du เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง u dx แทนออกมาแล้วไอ้ตัวนี้ได้เป็น สอง u sin u du ใช่ป่ะ บอกได้ยังว่ามัน integrate ออก ออกได้แล้วนะ ทำไงทำไงต่อ สองไม่ต้องสนใจแล้วกันดึงออกมาข้างนอก u sin u เวลาเราเจอบอกแล้วไงส่วนหนึ่ง diff ยังไงก็ไม่หมดไปอีกส่วนหนึ่ง diff ไปแล้วอันดับลดลงเรื่อยๆเราก็ต้องเลือกอันนี้คงอยู่ไว้โยนอันนี้ไปไว้ข้างหลัง ก็เป็น u diff sin integrate sin ได้ลบ cos อันนี้โจทย์ง่ายนะโจทย์ง่าย โหยเลอะมือ cos u บวก สอง sin u บวก c แทนค่า u กลับเป็น root x ก็ได้คำตอบถูกปะ ใช่ปะใช่ปะ ใช่ไหม ยังทันกันหมดใช่ไหมทันนะทันนะคราวนี้สอนช้าช้า อ่าคราวนี้มาดูศาสตร์ลึกลับของตรีโกณบ้าง เดี๋ยวโจทย์เรื่องบายพาสยากๆไว้ที่หลังอีกทีแล้วกัน เฮ้ยหยิกเชียว โจทย์ขั้นพื้นฐาน อืม ทำได้ปะ ยากไหม ตัวนี้ง่ายสุด เขาสอนว่า เอาอะไรอ่ะ เอาไซน์ลบคอสคูณบนคูณล่าง หรือเปล่า นี่ดูนะ โอ้ยาวเชียวเท่ากันป่ะ งงเลย เท่ากันป่ะ อืมเท่ากัน อ้าว integrate cosec ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ นี่ใส่เข้าไปเลยค่าเท่าเดิม มันคือ cosec u นั่นแหละถ้า u เท่ากับ x บวก pi ส่วนสี่ ถูกไหม โจทย์ข้อนี้หมูหมูง่ายๆ ต้องเขียนต่อไหมเนี่ยมันออกเป็นล็อกก้อนอะไรก็ไม่รู้อะ ทันไหมทันทันนะ ไม่ทันยกมือ อ่าไม่ทันตรงไหนครับตรงนี้เลยป่ะ อ่า อ๋อ เดี๋ยวเอาอะไรให้ดูอีกนิดนึงเดี๋ยวคราวนี้จะเห็นรูปแบบทั่วไปละ ตอนนี้ไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนะ แต่มันใช้ได้แค่โจทย์ไม่กี่ข้อหรอกแต่ให้เห็นเฉยๆว่าเป็นวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้ มีใครเคยสอนอันนี้ไหม a sin x บวก b cos x เท่ากับ เขียนว่าไงดีอะ ทำนี้ไปก่อนแล้วกัน หารแล้วคูณคืน a กำลังสองบวก b กำลังสอง ดูนี้ไปก่อน อยู่ดีก็ใส่เข้าไปเฉยๆไม่มีเหตุผล นะ แล้ววาดรูปสามเหลี่ยมมาอันหนึ่ง มุมฉาก มุมธีต้า อันนี้ b อันนี้ a อันนี้เท่าไหร่ root a square บวก b square ใช่ป่ะ อันนี้แค่ดึงความรู้ที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เต็มที่ เห็นว่า cos theta เท่ากับ sin theta เท่ากับ ใช่ป่ะ ตรงๆนะ เราก็เขียนเอ้เมื่อกี้ ได้เป็น มีตัวนี้อยู่ข้างหน้า ข้างในเป็น sin x เฮ้ยเขียนผิดเออ มันก็ใช้ได้แหละ sin x sin x sin sin x sin theta บวก cos x cos theta เออคือคือรู้ใช่ไหมว่าเขียนมุมผิดที่อ่ะ แต่มันก็ทำได้ทั้งสองแบบแหละคำตอบออกมาได้ทั้งคู่ cos a cos b บวก sin a sin b ได้ อะไรเอ่ย cos a ลบ b ถูกป่ะ เออ อืม โดยที่ theta เท่ากับ เขียนเป็น arctan แล้วกัน arctan a ส่วน b หรือมันอาจจะเท่ากับ ไอ้นี่ก็ได้ sin คือนี่โกงมาแล้วทำเสร็จแล้ว โดยที่ theta เท่ากับ arctan b ส่วน a อันนี้เก็ตป่ะ ธรรมดาธรรมดา เพราะมันมันแค่ช่วยเราในโจทย์ง่ายๆเท่านั้นเองมันไม่ได้ใช้จริงๆวิธีจริงๆของเรื่องเทคนิคการอินทิเกรตมันต้องใช้พลังงานสูงมาก ทำง่ายๆอย่างนี้ไม่ออกหรอก โจทย์ต่อๆไปจะไม่ทำให้สุดแล้วนะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย เริ่มต้นด้วย ทันนะทันนะทันนะ อันนี้ไม่ยาก อ่า ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน sin cos ที่อยู่ข้างบน มีเลขยกกำลังสูงๆทำไง?